มีกี่ตัวเอ่ย โอ้ยตัวใหญ่ด้วยครับท่านผู้ชม
ว่าเป็นปลาหมอหรืออะไร
นี่ครับ โอ้โห สองแต้มครับ โอ้โห เตะสุดยอด ก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับไผ่สีทองเนาะ ก็คลิปที่แล้วก็ไปดักหนูมาวันนี้ก็จะมาดักกบครับพอดี ช่วงนี้มันแล้งแล้วก็ บริเวณที่ผมจะดักนะครับมันจะเป็นเขา เป็นป่ามันแล้วมันจะมีน้ำขังอยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพหมายนะ คือกบมันก็จะมารวมอยู่บริเวณนี้นะฮะเนี่ยเหยื่อที่ผมใช้ก็ เป็นปลาหมอครับผมใส่มาเรียบร้อย ถามว่าไส้ปลาเข้าไหมมันก็เข้านะครับพวกไส้ปลาพวกอะไรมันก็เข้าแต่ว่า หมาสำคัญคือหมามันจะเข้าก่อนทุกที ผมก็เลยใช้เป็นปลาหมอครับวันนี้ก็ได้มาทั้งหมด4หลังครับได้ปลาหมอมา4ตัวก็เลยมาดักไว้สัก4หลังเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพหมายว่ามันเป็นยังไงครับนี่ครับปลาหมอ อันนี้เป็นแงบทางเดียวครับคือผมทำเองเนาะขี้เกียจทำ2ทางเลยทำทางเดียว โอเคครับเดี๋ยว ไปดูหมายดักกัน นี่ครับหมายดักมันจะเป็นนี่ครับ มันจะเป็นร่องน้ำลงมาจากเขาครับแล้วตรงนี้มันจะเป็นจุดที่น้ำขังไว้ นี่ครับ ฝั่งนู้นจะเป็นภูเขาครับ มีต้นกอไผ่ นี่ครับสภาพหมายจะเป็นนี้ครับ มันก็คล้ายๆว่ามันจะเหลืออยู่แอ่งเดียวครับท่านผู้ชมถ้าเลือกหมายอย่างนี้ได้ก็จะดีฮะ นี่ครับมันจะมีที่อาศัย ตามหลืบหินตามอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีแอ่งน้ำอยู่ที่เดียวครับ มันน่าจะมีลุ้นมากกว่านะผมคิดอย่างนั้นเดี๋ยวเรา มาดักกันเลยดีกว่า นี่ครับสภาพหมายมีอยู่ที่เดียว โอเคครับได้มา4หลังวันนี้ ผมจะดักหัวนี้อันนึงฝั่งนู้นอันนึง หัวนี้ อัน เหลือจะอันเดียว โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะโอเคครับ สภาพหมายจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ปั่นดินให้เนียนครับ ถ้าดักอย่างนี้นะครับต้องคอยดูดักเผื่อน้ำนิดนึงนะครับเผื่อน้ำมันลงเราต้องดักเผื่อน้ำนิดนึง เนี่ยครับมันจะมี ดักทางเดียวเราเน้นดักเฉียงๆครับท่านผู้ชม ดักเฉียงๆ เราต้องดักเผื่อน้ำลงสักนิดหนึ่งครับ ดักง่ายครับดักกบ ให้น้ำบริเวณที่ปลาหมอมีลึกหน่อย เสียบไม้ โอเคเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับไปเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตดักก่อนครับเดี๋ยวเรามาลุ้นผลงานตอนเช้าพร้อมกันครับโอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าครับวันนี้ก็ว่ามากับผ่านเต้มาปลุกครับ <laughs> จะว่าเช้าก็ไม่เช้าสายลิบเลย <laughs> โอเคครับ
ไหนตัดตัวไหน
เมื่อคืนนอนดึกไปหน่อย ก็ ผ่านเต้มาปลุกก็เลย รีบมาเลยโอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน ว่าได้ตัวหรือเปล่าดักกบไว้นะครับว่าเงินตัวทองเยอะอยู่ครับถ้าสายมันกลัวมันจะล่อครับ
เฮ้ยอะไรไปแค่เอาดิ
นี่ครับอันแรก
มีตัวไหม เฮ้ยมีตัวมีตัว
มีตัวดินอยู่ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว
โอ้ย แล้วครับ มีกี่ตัวเอ่ย
ไปช่วยไปแล้ว ไหน
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห โอ้โหเอ๊ะตัวเบลอเลย
หมดแล้วปะหมอวะ
โอ้ ผมไม่กินปลาหมอไปแล้วเหรอ
ไม่ท่าไปแล้วพี่โอ้โหที่จะตัวใหญ่ที่เป็นไง
ไปข้างนอกเอาถ้วยไปละ
ไปแล้วเมื่อกี้กระถ้วย
อ๋อ ดีเจอพวกกันขึ้นไปตกปลาครับ ไหนพันเต้ชูหน่อย
นี่ครับ
ตัวเดียว โอ้โห ล่อโกะผมไปล่อปลาหมอผมไปแล้ว
ตัวเบลอเลย ใช่
ใส่ไปในนี้
ไป
โอเคครับ ดูหลังที่สองเต้ตรงนี้
ไหน
ล่างเนี่ย ตัวใหญ่อย่างนี้คือถ้ามันกินปลาหมอตัวเดียวไปก็จบแล้วครับ ตัวอื่นไม่เข้าแล้ว โอ้ย หลุด ฮะ
มันดูเฮ่ดิ
อันนี้นิ่งๆครับท่านผู้ชม อยู่ข้างหน้า โอ้มีขยับมีขยับไม่รู้ว่าเป็นปลาหมอหรืออะไร โอ้โห2 แต้มครับ โอ้โห เอ๊ะผมโล่เลยวะ
ที่ใช่มีป่าด้วยนะ
โอ้โหท่านผู้ชม
โอ้โห
โอ้โหตัวนี้คน
นี่ก้อนเขาเรียกกบ
โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านครับความใหญ่ เอาอีกแล้วครับ พันเต้
เบลอเลย
ดีนะพันเต้มาปลุกโอเคครับไปเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยอีก2หลังครับ ขึ้นทางนี้ก็ได้เต้ ไปหลังที่3ครับ หลังที่2ได้มา2ตัวโอ้โอเลยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้
เนี่ยเฮ้ยมีตัวมีตัว
มีตัวไหม
มี
จับไว้
อะไรขาวๆอ่ะพี่
หาย
ยิ่งอ่ะ ในแอปแหละ
กบหงายท้องวะ
เฮ้ย
อะไรขาวๆ
ไม่รู้
โอ้ไปปล่อยวอร์ดหรือเปล่า แต่มีรอยตีนกบละ
มีรอยตีนแต่อะไรขาวๆสองตัวพี่
โอ้โห โอ้โหตัวนี้ครับท่านผู้ชม
ไอ้ปาดเข้าไปทำไมวะ
โอ้มีฮะ
ไอ้ปาดเข้าไปทำไม
โอ้ไอ้ปาดเข้าไปไข่ที่เนี้ย
ไอ้เวง
โอ้โห
โอ้ยพี่ไรมันก็มีรอยคนมาดักเหมือนกันนะตามขาปักแอป
เตะ กบดูของพกเนาะ โอ้ใหญ่จริงครับท่านผู้ชม
ดูไหมคกเปล่า
ไม่ใช่กบมันก็บ้าเหรอ
คกพวกคุณไม่กบ
โอ้ใหญ่จริงครับท่านผู้ชม
เกือบครึ่งโลไอ้ตัวเนี้ย
ผ่านเต้มาปลุกเดี๋ยวไปดูกันตอนเช้าเดี๋ยวไปดูตอนใส่ถุงครับ
ดึงยากดึงไม่ โอ้ยก็หอบ
โอ้
ปาด ไอ้ปาดเข้าไปด้วย
ไปครับ ไปดูกันต่อไม่พลาดเลยสักหลังครับ ครับโอ้ย หลังสุดท้ายเป็นยังไงพานเต้
มีรอยตีนอยู่นะพี่แต่ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า รอยตีนเต็มเลย เฮ้ยมีตัว
มีไหม
มีตัวอยู่ ถ้าเห็นถ้าไม่ผิดนะ มีรอยตีนใช่เหรอ
รอยตีนไม่มีว่ะ หลังนี้ไม่ติดเหรอ ไม่ดิ้นหรือยังไง
ไม่ใช่หรอกพี่บอกหลังไม่เป็นไร
มันก็ดิ้นนี่ว่ะ โอเคครับตักสี่หลัง ได้3 แต้ม
ถ้าบอกหลังมันไม่ค่อยติด
เข้า3 แต้มเดี๋ยวไปดูกันว่า ตัวเล็กตัวใหญ่โอเคครับ
ไป ที่เรามาเอาไข่
ก็ทั้งหมด4หลังเนาะเต้เนาะ โอ้ย ดูตัวไม่ใช่น้อยๆครับ ยกเช็คมือก่อน ผลครับ
ดูไม่ใช่กวยไป
โอ้โหกบอีตัวนู้นเนาะ
ตัวแรกว่าใหญ่เลยนะพี่ นี่ตัวแรก
นี่ครับท่านผู้ชม สองตัวแล้ว สี่หลังครับเอ้ยสี่หลังเนาะ
อืม
ได้มา
อีกอย่าง
โอ้โห นี่ก่อนครับ โอ้
อันนี้โอ้
นี่ครับ
อืม <chuckles>
โอ้โอ้โอ้
พี่ไผ่ไม่ได้ปาดออกเลยพี่
ฮะ ปาดไปมัน ปาดไปมันให้อยู่ในนั้นเนี่ย
ตายดิ
ดื้ออะ ครับ โอ้ไซส์สวยๆทั้งนั้นนะครับกบเฒ่าทั้งนั้นนะครับ
สี่ตัวนี่ก็สี่ตัวนี่โลกว่านะพี่ ได้อยู่แล้ว
นี่ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็พอได้คั่วครับ วันนี้ไผ่สีทองลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
พี่ไผ่ปาด
วันนี้สวัสดีครับ
ตายมันไม่ตาย